สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามบ่ายพี่น้อง ยินดีครับชมส่องของน้องพาโชคพี่น้องเอ้ย แม่ตาก็หาก็สิมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้อง แล่นซอยเวียกเอื้อยอ้าย แล้วก็สิมีเวลาถ่ายคลิป กระตาใส่หมักแตงหมักถั่วมากกับบ่เห็นพี่น้องเอ้ย <laughs> มาตั้งไว้ในนี่แล้วจักไปทางใด นั่นแหละมาอื่นจักสิหา ยังย่อเข่าแขกกันอยู่วุ่นๆพี่น้องเอ้ย แขกกับผู้ไปผู้มาผู้เมื่อผู้มา ผู้เมื่อผู้มา เพราะว่าบุญเนาะมันบ่คือดองเลยพี่น้อง ทยอยมาเรื่อยๆ ตอนค่ำแห้งก็หลาย เจนอนก็ออกมาส่องเบิ่งอาหารการกิน มากินแนวอยาก แขกคนก็หลายพี่น้องเอ้ย มาหยัง โอ้น้องเนตกับน้องขีดนั่งพักอยู่ห่ม ล้างถ้วยแล้วแล้วก็พากันไปนั่งพัก แดดลีล้อพี่น้องเอ้ย แดดโพดแดดโพ
กินข้าวกินน้ำไม่ได้เสิร์ฟเด้อ กินน้ำแม่แล้วมาเต้นอันหมอลำนะ
แม่สอนโดยหอดใจละมอลำ บ่อยแม่โทรน้ำอยู่
เสื้อผ้ากับผูกกว้างเลยเด้อเพื่อออกเวลา
สามโมงจะสิฮอด
เนี่ยกันออกเวลาก็บ่ได้
สามโมงจะสิฮอดจะไปลำตอนใดเนาะเอ้ย เพื่อสิกลาง
ตอนได้เลยแม่สอน
อยากเต้นอันเช้าอยู่ที่บ้านนี่
มันมันพอหล่อโพดบ่อยากแบบอยากเซินเนาะอยากเซินแหละ
เออมันหล่อ
มันเป็นอะไรจังอยากเซิน
ไหวกับเซินเจ้าหอมหอมจะจะเหยียบแขนเหยียบขา
อยู่ไส
ได้ก็ดีแล้ว เขาก็อยากเซินเจ้าว่า อันนี้ก็เจ้า
จนหมดจะเหยียบหัวเลย
เนาะ เออ
ลำเรื่องนะคะสามโมงพี่น้อง
เสียงก็มาหอดเลยเนาะ เบิ่งถ้าคนเกือบสูงสูง
นี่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 
เออ กันยังว่าถามเองแล้วเมื่อวานนี่
อยากเอามาเอาแล้วบ่เนาะ
งานบ่มีเพิ่นกินย
บ่ไหวแล้ว
ำเผื่อมาฮอดสามโมงเผื่อตั้งห้าน ห้าโมง หกโมงพุ่นล่ะ เผื่อสิแล้ว อือ เปิดสิแต่หัวแรงนะได้เผื่อตั้งห้านแล้ว เผื่อเขาเจ้าสิแต่งอีกได้ซะ เออ
บ่บ่ยำเมือง
เออว่างนั่นแหละเห็นบ่
ตั้งซอยมันก็สิลดราคาแล้วขนาดน่ะ ต่อราคาลงแล้วขนาด
เมื่อก่อน
เออ ก็ว่าเมื่อไปทางใดอยู่นั่นแค่เรา
ว่าว่าสิ่งนี้รู้นี่
เออค่ะที่รถมันได้ของกันนั้นขี่ซาเล้งมาส่งมาก่อน โตเขาไปใช้เลยบ่
ขี่รถมาค่ะ เธอไปหาใหม่
เออบ่มีรถ
ได้นะมีโตหนึ่งว่า
ว่านยังว่ารถข่อย เอาลูกไปมาฮอดนั้นมาต้มไว้นะ
พากันกิน ที่อันนั้นแน่แล้วนะพี่น้อง ยายหมู่นั่งอยู่พี่กับบ่นั่งเนาะบ่ออกอีกวะ ย่านบ่มีดากนั่งวะ <laughs> ย่านบ่มีดากนั่ง
กินมัดก็เหี่ยต้องใส่ได้
มาลำเรื่องฮะก็ เริ่มออก
มีหมองใส่อยู่นี่ ทงทงอยู่ไหน ทงอยู่ไหน
หมอเขาเนี่ยบ่ได้หยุดพี่น้องหนึ่งตลอดอะไรหมอเฮ็ดเนาะหนึ่งเฮ็ด ป้าเด็กน้อยฮะนะ ไปจักแดดไปจักนายสไลเดอร์ฟรีเต้นว่าสั่น <laughs> ลินจนเหือย่อยเหือยั่ง ลินจนเหือย่อยเหือยั่งวะ
ย่าย่าแล้วก็ไปนอนนอนยุ่งมาชิแตก ยุ่งกินเยอะยุ่งบ่แม่น
เขาเลยที่นอนให้ โอ้โห เขาสินอน
รุ่นแกตัวนี้ จะสร้างประเทศนี้
ฮากะมาบ่ยาย กินมันอิ่ม ของขายเขาเจ้า เต็มเพียบ กินข้าวแล้วบ่ป้า นึกว่าผู้ใด อืม กันก็มาขายเครื่อง อืมมาใหม่ น่ะบ่ได้ไปงานบ่
ไป มันหยุด
อืม ไข่ลูกไข่ปรุง
ไข่ลูกไข่ปรุงลูกซี
อืม
ห้าบาทสิบบาทเด้
มาจะได้ไข่ปรุงพุ่นน่ะ
ไข่ปรุงหน่วยละห้าบาท
อืม
ฮ้อนเนาะ
มาออกรถใหม่แล้วเว้ย
คือบ่เห็นนั่น บ่ของเอื้อยนี่มานำเอื้อย
เออ
คือคือบ่เห็นมาฮอดหมอลำเลือง
ฮะ
หมอลำเลืองคือยังนานอยู่
ยังยัง
มาแล้ว
มาแล้วยังทันฮอด มักเบียร์นอนบ่ <laughs> มันขายก็หลายห่านเติบได้พี่น้อง อืม อืมรถ อันน่ะ เขาจะเอิ้นว่ารถหยังอันนี้มาขายของเล่น อันนั้นขายน้ำ น้ำปั่นน้ำซิโล อืมกิน กินกับหยัง เออ ของเล่นเพิ่น เล่นเพิ่นก็หลายหลายโชคหน่อยนะที่แต่บ่เห็นของเล่นน่ะ แต่บ่เห็นของเล่นน่ะมั่งใส่รถ แขกคนในงานก็หลายเติบอยู่พี่น้อง แล้วก็ผู้เมื่อผู้มาเนาะ เออสามล้อ สามล้อของเวียดได้เนี่ยนะ เวียดเพิ่นมาขายเนี่ยๆๆของเล่น แคนตาลูปเต็มรถไถผู้ใดผู้ อืม สาวเอื้อยน่ะขายน้ำอ้อยพู้นอืม จอกละจอกละซาวบาท น้ำอ้อยน้ำปั่นน้ำอ้อยน่ะ ปั่นน้ำอ้อยขายจอกละซาวบาท